นายกคนนี้จะซื่อสัตย์ต่อประชาชนไม่โกหกหลอกลวงประชาชน
ถ้าเลือกกลับมาท่านได้ผมกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ผมพร้อมนะครับพี่น้องที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
เมื่อเรายังมีความหวังในอนาคตของประเทศ เมื่อการเมืองไทยต้องพบกับบทพิสูจน์อีกครั้ง ใคร พรรคไหนจะปักธงเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งในทุกมิติกับการวิเคราะห์เจาะลึก โดยผู้คร่ำวอดในวงการข่าวการเมือง พร้อมข้อมูลเชิงลึกในโลกออนไลน์จาก SPACEBAR Dataops ติดตามได้ในรายการพิเศษ Election สองพันยี่สิบหก Deal of Power แปด กุมภาพันธ์นี้ทุกแพลตฟอร์มตลอดทั้งวันทาง SPACEBAR